อย่าอย่าไปฟังครับมันมีแต่แบบ
อ่าบนไหลบนไหลบนไหลบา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 
มึงมามึงมามาจิ๊กซอว์ไอเด็กโง่มาจิ๊กซอว์
บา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 
น้ำไม่มา
บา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  ตามคำขอ เออ ยับออด วันนี้ ไปนั่งช่องแถวไปคูม่องอ่ะ โอ้โหแบบเด็กสาธิตเต็มคันเลยอ่ะ แล้วก็มองแค่คนเดียวอ่ะโอ้ เหงื่อแตกเลยอ่ะ เออ ไปลงวัดก็มา เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม สิบหก สามสาม พวกปากดีอะเนี่ยชอบชอบ มีบอทมา เฮ้ยข้างหน้าค่ะ บ้านหน้าข้ามี ไปแล้ว ชุด ชุดเบฟ พูดแรกเลย มีพิมพ์ทักมา บ้องมันมาแล้วเนี่ย ข้างล่างเนาะ ชุดเรื่องให้ไปไหนอ่ะ ชุดเรื่องคันนี้ไปไหน รถไหนวะ อ๋อเออวะ ไม่ต้องซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยระวัง ไปละตามไป อุ้ยเลือดเลือดค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้ข้ากระโดด อย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอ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  อ่า พันยาอยู่ เนี่ยมันมันดักอยู่ข้างบนเลยอะ แป๊บนึง ขึ้นไปดิแป๊บนึงแป๊บนึง reload ยูซี่แป๊บ เตรียมพร้อมทุกกระบอกเลย อุ้ยเนี่ยปิง ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มีปั๊มยา มัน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 ให้หูเราวิ่ง โอ้ย ถอยถอยตี สวย โอ้โหข้านึกว่ามันจะขึ้นเลยดักข้างบน กล้ามากับไว้ไก่ฮะ โอ้โห หยอกเล่น
สมหน้าสมหน้าเพื่อนตายเหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยโดนว่ะ เออมาละ เบอร์
ဟယ်လိုအေးကြားတယ်ဘယ်လိုဖြစ်သွား
อืม
อืมပြောတယ်လေဖုန်းမကုန်သွားတာလားလို့ဆန္ဒอืมအဲကိုကိုကိုဖောအတန်တူးမကြောက်
อะไร เอ๊ะมาโอเคครบครบทีมเก้า เมื่อวานก็ครบได้ไปเล่น อาร์ วี กัน เมื่อวานไอเบอร์หัวร้อนด้วยตายบ่อย ไม่น่าได้ดึก เข้ามา ข้างหน้าเลยเนี่ย มาแล้ว โอ้โหมีตี้มาอีก ปาระเบิด เจ็บมาก โอ้เออมันไม่ตายกันสักตัวเลยวะ จริงมันเพื่อนมันเจ็บมากเลยนะ